โอ้ยรู้สึกว่านิวยังไม่ติดสิเออโหตัวเบลอเลย ตัวเบลอเลยค่ะเมื่อกี้ ว้ายโอ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะใน AVA GAME นั่นเอง วันนี้เราอยู่ในเกม zombie dot io นั่นเองนะคะ วันนี้นิวก็ไม่ได้มาเล่นเกม Roblox เนาะอย่างหรือว่าเกม Rodeo Stampede นะ แต่ว่านิวจะมาเล่นเกม zombie.io ซึ่งพัฒนามาจากเกม Slither.io นั่นเองนะคะ หรือว่าหนอนกินจุดนั่นเอง แต่ว่าในครั้งนี้นะคะจะเป็นในเกมของซอมบี้กินจุดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นิวก็จะมาลองเล่นเกมนี้ให้ดูกันนะคะ หรือว่าจะมารีวิวเกมนี้กัน ก็น้องๆบางคนอาจจะเคยโหลดมาเล่นแล้วนะคะ เพราะว่าเกมนี้ออกมาได้สักพักแล้วนะคะ โอเคค่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกสองแบบนะคะ ก็คือจะเลือกแบบว่าเป็น play online นะคะ หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆในออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะ play offline ก็เหมือนประมาณว่าเล่นคนเดียวนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
Okay.
มันให้เรานะคะพิมพ์ชื่อเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่นิวขอพิมพ์ชื่อก่อนละกันเนาะ โอเค อย่างพี่นิวชื่อนิวก็พิมพ์ไปเลยค่ะ นิวนะคะ N N E W นะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ ก็อย่างพี่นิวเนี่ยเดี๋ยวขอเล่นเป็นอ่าออนไลน์ละกันเนาะ เพราะว่ามันจะได้มีเพื่อนๆมาเล่นด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวกดกด Play ออนไลน์เข้าไปเลย นี่ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วใช่ไหม มันก็จะให้เราเนี่ย มันเป็นตัวละครนะคะ มันก็ให้เราเลือกซอมบี้ว่าเราจะซอมบี้ตัวไหน แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกอันตัวอื่นได้ทันทีนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีล็อกอยู่ด้วย ล็อกอยู่ด้วยก็คือ อย่างอันตัวที่สองนะคะ ที่เป็นตัวแม่มดนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่าเอ่อชื่ออะไรเนี่ยวิชนะคะ ตัวนี้ชื่อวิชนั่นเองนะคะ เป็นแม่มดนะคะ ตัวนี้นะคะต้องอ มันต้องดูวิดีโอตรงนี้นะคะ ด้วยกันนะ รออีกสามชั่วโมงนะคะ ตอนเดี๋ยวนิวลองกดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดกดวิดีโอไปเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะคะอ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นิวก็ได้กดมาแล้วนะคะ กดโฆษณาดูนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้าเกิดเรากดโฆษณาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้เรารออีกประมาณสามชั่วโมงด้วยกัน คือเราต้องรอสามชั่วโมงนะคะ ถึงว่าถึงจะได้ตัวแม่มดตัวนี้ ตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ อย่างอันนี้น่าจะเป็นแชร์ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าแชร์ใน Facebook นั่นเองนะคะ แล้วก็รออีกหกชั่วโมง เราถึงจะได้ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย เราต้องใช้เงินซื้อนะคะ ถือว่าโอ้โห ใช้เงินแบบว่าเยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆมันก็น่าจะมีเซลล์เนาะ หรือว่าลดราคานั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวนิวขอเล่นตัว basic ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวที่มันมาให้มาฟรีนั่นเอง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าอ่า ซอมบี้ ดอทไอโอ หรือว่าซอมบี้กินจุดเนี่ยค่ะเป็นยังไง โอเคไปกันเลย กด play เลยค่ะ โอเคมาแล้วนะคะนี่ค่ะ การเล่นนะคะก็จะเหมือนอ่าเกม Slither dot ไอ โอ นะคะ แต่ว่าแค่จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นซอมบี้นี่ค่ะถ้าเกิดข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายมันก็จะเป็นอ่าคล้ายๆบอกที่บังคับนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ข้างขวานะคะก็จะเป็นวิ่งนะคะ นี่สามารถวิ่งได้นี่ แล้วก็อันนี้จากกินจุดนะคะ เป็นกินสมองนั่นเอง ดูสิคะมีสมองอุ้ยอุ้ยอุ้ยมี item นะไอ้ฟักทองก็จะเป็นแบบว่าวิ่งไวเหรอหรือว่าสุ่ม item ได้ นี่ค่ะวิ่งไววิ่งไวดูสิคะ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นเพื่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้นิวเล่นออนไลน์อยู่นะอุ้ยรู้สึกว่านิวยังไม่ติดสิเออโอ้โหตัวเบลอเลย ตัวเบลอเลยค่ะเมื่อกี้ ว้ายโอ้ยตายแล้ว มีแต่เพื่อนบิ๊กๆทั้งนั้นโอ้โหอย่ามากินฉันนะอย่ามากินฉันนะ อุ้ยตายแล้วว้ายว้ายว้ายเราได้นะคะอุ้ยไม่ทันตั้ง ไม่ ไม่ได้ตั้งใจนะแต่แบบว่าไปเดินไปโดนพอดีนะคะเมื่อกี้โอ้โหนี่ค่ะแล้วก็ น่ารักมากค่ะ เหมือนรถด่วนอะแต่ว่าแค่อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอย่านะ อย่าอย่าอย่า นี่ว้าว้า อะ โอเคค่ะเราก็ต้องเล่นใหม่ทันทีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราตายนะคะแม่ เฮ้ยอันนี้เป็นแม่เหล็กดูดนะคะอ๋อฟักทองเนี่ยมันจะเป็น item นะคะแบบว่าอ่าเป็นแม่เหล็กดูดนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวนิวก็ขอกินสมองไปเรื่อยๆก่อนละกันตอนนี้เราไม่สามารถไปสู้กับใครได้โว้ยดูตัวเบลอเลย ตรงนี้นะคะ ตอนนี้โอ้โหดูสิคะเมื่อกี้ตรงว้ายโอเคค่ะเมื่อกี้นิวตายอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะก็มาเริ่มใหม่ <laughs> อันนี้ก็มาเล่นใหม่นะคะเมื่อไหร่จะตัวใหญ่กับเขาสักที โอเคค่ะอันนี้ไม่หวังที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะแต่แบบว่าขอให้ติดอันดับแล้วกัน ตอนนี้ก็รอให้ติดอันดับก่อนนะคะอ่าตอนนี้เราก็กินไปเรื่อยๆเลยค่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหดูสิสมองทั้งนั้นเลย ไม่ค่ะกินซะดีไอ้เจ้าสมองสมองอันอร่อย ว้าว อุ้ยดูสิคะอุ้ยข้างๆบอกว่ามีทางตันด้วยนะแบบว่าดีดีมีไม้กั้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นคล้ายๆแบบว่า ลิฟต์นะคะหรือว่าหลุมหลุมฝังศพนั่นเองอยู่ตรงตอนนี้เรายังไม่ติดอันดับหนึ่งในสิบเลยนะคะ โอเคไปกันต่อเลยอุ้ยตอนนี้เราเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะตอนเอ้ยอุ้ยเสียวมาก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกจะมาอะไรกับฉัน นี่ตอนนี้เราก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะแล้วก็มีบริวารมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตนะคะถ้าเราใช้พลังงานวิ่งเนี่ยไอตัวซอมบี้นะคะของเรามันก็จะลดลงไปด้วยนะคะ เหมือนเราใช้พลังงานไปตอนนี้นะคะเราก็กินไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ยังใครยังสู้ใครไม่ได้โอ้โห โอ้โหอีพ่ออีแม่สเอ้ยโอ้โหตายแล้วมันจะล้อมเอ้ยมันจะล้อมเรามันจะล้อมเรามันจะล้อมเรา ไม่โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเอือ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาตัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นิวอยู่อันดับหกด้วยกันนะ โอ้โห อันนี้คือแบบว่า ตายไปหลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้มาตัวใหญ่อย่างนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กินสมองไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราต้องคอยระวังตัวใหญ่กว่าด้วยนะ โอ้ตายแล้ว อุ้ย ตัวเล็กก็ต้องระวัง โอ้ตอนนี้เราสามารถ เดี๋ยวนะ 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 อุ้ย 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 ตายแล้วมี ว้าย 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 เอือ โอ้โห ตายอย่างเกลียด โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ก็อยู่ลำดับที่สองแล้วนะคะ แต่ว่าที่หนึ่งนี่ โอ้โห คะแนนห่างไกลจากที่หนึ่งมากเลยค่ะ ก็ขอติดหนึ่งในสามก็พอแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ตัวนิวก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห ดูคะ โอ้ยตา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 ย อันนี้ที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตาย โอ้ตอนนี้นิวร่วมอยู่ที่ โอ้ย โอ้โอเคค่ะ ตอนนี้เราปาดหน้าตัวเล็กได้นะคะ โอ้โห ดูสิ นี่ค่ะ ความที่เราตัวใหญ่กว่าเราจะได้เปรียบนะ เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห แค่นี่เป็นไงเราโดนเต็มๆ เอาไปสิหมุนไปกินนี่ โอ้โห โอเค โอ้โห ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว แต่ว่าตรงนั้นมันมีตัวใหญ่อยู่ไม่กล้าเข้าไป โอ้ตายแล้ว เนี่ย ว้าย โอ้ยตายแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ก็ว้าย อ้วโอ้โห ห้ามโดนกำแพงนะคะก็มาเล่นให้ดูพอประมาณนะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ ก็คล้ายๆเกม Slither นะคะ .io นั่นเองหรือหนอนกินจุดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบซอมบี้กินจุดนั่นเอง ก็เป็นเกมที่สนุกมากแล้วก็ถ้าให้เลือกระหว่างหนอนกินจุดกับซอมบี้กินจุดเนี่ยนิวขอเลือกเป็นซอมบี้กินจุดดีกว่านะคะ เพราะว่ามีความที่ แตกต่างกัน มีความที่แหวกแนวแตกต่าง แล้วก็ ความที่เป็นซอมบี้ด้วยละกัน เพราะว่านิวชอบซอมบี้ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกับนิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นเกมอะไรก็ต้องคอยติดตามกันดูด้วยนะคะ ขอบคุณที่กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยูฮู บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมโหลดเกมนี้มาเล่นกันนะ บ๊ายบาย